อบอุ่นทุกท่านทุกคนนะ เห็นแล้วก็เป็นที่น่าปลื้มจิตปลื้มใจ ไม่เป็นไร ปลื้มจิตปลื้มใจนะ ที่เราท่านทั้งหลายด้วยความตั้งใจดี ด้วยจิตอันบริสุทธิ์นะ ที่ส่งถึงนะ ผู้มีหูทิพย์ตาทิพย์ ผู้มีหูทิพย์ตาทิพย์ ได้รับรู้ ได้รับรู้รับทราบนะ ท่านคงจะร่วม คงจะดีใจ คงจะอนุโมทนาในกุศลและเจตนาในความตั้งใจดีของเรา แล้วก็แต่จากนั้นถ้าท่านได้รับรู้แล้วท่านคงจะดีใจปลาบปลื้มนะ ที่เราท่านทั้งหลายได้มีจิตอันเป็นหนึ่งเดียว จิตอันที่บริสุทธิ์นะ คงจะอาราธนาประทานพรให้เรา ณ มณฑลที่นี้นะ ทุกท่านทุกคนเนาะ ที่มาร่วมมณฑลพิธีนี้ ที่มาแล้วก็ดี ที่กลับก่อนก็ดี ได้พรอันประเสริฐ แม้ว่าญาติโยมที่ปรารถนาพรสิ่งใดที่คิดที่มุ่งหวังไว้ องค์หลวงปู่พระเจ้าใหญ่ ตลอดถึงองค์เจ้าปู่เจ้าย่าที่เราได้บวงสรวงสักการะไปแล้วนั้น คงจะอนุโมทนาอาราธนาประทานพรไม่มากก็น้อยตามแต่กุศลเจตนาที่กรรมเราได้กระทำมา แล้วก็อาตมาภาพในนามพระสงฆ์สมภารเจ้าวัด เจ้าอาวาสแห่งนี้นะ ถือว่าเรามาร่วมเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันในการบวงสรวงในคราวนี้ครั้งนี้นะ แล้วก็ยังมีอีกสองครั้งนะ ก็คือที่ท่านดร.อานนท์ท่านกล่าว มีการบวงสรวงลูกแก้วบรรจุ หรือว่าหัวใจอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ครั้งสุดท้ายก็จะเป็นสมโภชนะ ก็จะเป็นสมโภช ถือว่าครั้งนี้เราเป็นปฐมฤกษ์ อิหยังก็ใหม่พี่น้องเนาะ หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง อะไรก็ใหม่ ถือว่าเราเอาครั้งใหม่นี่ไปปรับปรุงกันแล้วกันเนาะ รู้สึกว่าอันไหนที่บกพร่องครั้งหน้าก็จะเติมให้เต็มขึ้น อาตมาภาพเริ่มแรกก็ไม่คิดว่าญาติโยมจะให้การตอบรับมาเยอะๆ ขนาดนี้นะ อบอุ่นนะ ถือว่าวันนี้เกินความมุ่งมาดปรารถนา แล้วก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มีองค์ปู่พระเจ้าใหญ่ ณ ที่นี้ ตลอดถึงคุณครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ตลอดถึงผู้มีหูทิพย์ตาทิพย์ เทวาอารักษ์ที่ปกปักรักษาภูมิวัดภูมิวา สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ตลอดถึงคุณครูบาอาจารย์ของญาติโยมที่ให้ความเคารพนับถือ จงอาราธนาประทานพรให้ศรัทธาสาธุชนทุกท่าน จงประสบโชค ประสบชัย ประสบสิ่งมิ่งมงคล มาดแม้นว่าปรารถนาจ้างรถคชสารสังวาลเงินตรา อันไม่เหนือวิสัย ขอญาติโยมท่านทั้งหลายได้จงประสบแต่ความสุขความเจริญ และที่สำคัญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อายุมั่นขวัญยืน ให้โชคให้หมานโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ รับพรไหม รับพรก่อนเนาะ รับพรเนาะ รับพรแล้วจึงจะแจกเนาะ เรียกว่ากรวดจิตกรวดใจกรวดน้ำเนาะ เอาน้ำจิตน้ำใจเป็นในการกรวดเนอะ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. ข้าพเจ้า อภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน Svākkhāto bhagavatā dhammo.
พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนะมัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม